สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Carnatomy ช่วงโสภิรัชญาพามูนะคะ อี พี นี้ค่ะเราจะมาต่อกันที่รถประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันจันทร์กันบ้างนะคะ ว่ามีสีรถอะไรที่ถูกโฉลกกับคนวันจันทร์ และสีรถแบบไหนที่จะไม่ถูกโฉลกกับคนวันจันทร์ค่ะ พร้อมกับวิธีแก้เคล็ดมาบอกคุณผู้ชมกันด้วย ว่าแต่จะมีอะไรกันบ้างนั้นโสภิรัชญาพามูค่ะ
ผู้ที่เกิดวันจันทร์ สีที่ช่วยเสริมเรื่องโชคลาภเงินทอง ได้แก่ สีส้ม สีเหลืองแก่ สีดำ สีฟ้า สีม่วง สีที่ช่วยเรื่องอำนาจบารมีวาสนา ได้แก่ สีเขียว สีขาว สีเหลืองอ่อน สีบรอนซ์เงิน สีที่ช่วยเสริมเรื่องความแคล้วคลาด ได้แก่ สีดำ สีที่ใช้และคุ้มที่สุด คือรถสีดำ เพราะได้ทั้งในเรื่องโชคลาภ เงินทอง และความแคล้วคลาด ส่วนสีรถที่คนเกิดวันจันทร์ห้ามใช้ ได้แก่ สีแดง สีบรอนซ์ทอง แต่ถ้าชอบนะคะ อยากใช้รถสีที่ไม่ถูกโฉลก แก้เคล็ดง่ายๆ เพียงหาของตกแต่งสีเหลืองมาไว้ในรถ เพียงเท่านี้ก็ช่วยแก้เคล็ดสีรถที่ไม่ถูกโฉลกได้ค่ะ หลังจากเลือกสีรถได้แล้ว สิ่งต่อไปที่อยากจะแนะนำก็คือ การขับรถพารถคันใหม่ของเราไปที่วัด เพื่อให้แม่ยานางรถได้รับบุญกุศล และถือเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยที่ดี นอกเหนือจากการเจิมรถค่ะ โดยผู้ที่เกิดวันจันทร์ ควรขับรถไปสักการะ วัดที่ประดิษฐานพระพุทธรูปประจำวันเกิด คือ พระพุทธรูปปางห้ามญาติ ปางห้ามพยาธิ และปางห้ามสมุทร โดยปางห้ามพยาธิและปางห้ามญาติ เป็นพระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถยืน พระหัตถ์ซ้ายห้อยลงข้างพระกาย พระหัตถ์ขวายกขึ้นเสมอพระอุระหรืออก แบฝ่าพระหัตถ์ตั้งขึ้น ยื่นออกไปข้างหน้า เป็นกิริยาห้าม และปางห้ามสมุทร เป็นพระพุทธรูปในพระอิริยาบถยืน ยกพระหัตถ์ทั้งสองตั้งขึ้น ยื่นออกไปข้างหน้าเสมอพระอุระ แต่ละปางมีความเป็นมาของกิริยาห้ามที่แตกต่างกัน โดยพระพุทธรูปปางห้ามญาตินั้นมีที่มาจากเมื่อครั้งที่พระญาติฝ่ายพุทธบิดาที่อาศัยอยู่กรุงกบิลพัสและพระญาติฝ่ายพุทธมารดาที่อาศัยอยู่ในกรุงเทวหะ ซึ่งอาศัยอยู่กันคนละฝั่งของแม่น้ำโรหินี ได้เกิดการทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรง จนถึงขั้นยกทัพทำสงคราม เนื่องจากแย่งน้ำเพื่อนำไปเพาะปลูก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเสด็จไปเจรจาห้ามทัพไม่ให้พระญาติของทั้งสองฝั่งเข่นฆ่ากัน ซึ่งวัดที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางห้ามญาติที่น่าสนใจ ได้แก่ วัดราชโอรสารามราชวรวิหาร หรือวัดจอมทอง เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร วัดเก่าแก่ที่มีมาก่อนการสร้างกรุงเทพมหานคร โดยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ทรงสถาปนาวัดจอมทองขึ้นใหม่ทั้งพระอาราม และมีการนำศิลปะจีนเข้ามาผสมผสาน จนกลายเป็นวัดที่ว่ากันว่างดงามที่สุดของบางกอกในสมัยนั้นเลยทีเดียว วัดราชโอรสารามราชวรวิหาร ประดิษฐานพระพุทธรูปยืนปางห้ามญาติขนาดใหญ่ภายในพระวิหาร วัดเครือวันวรวิหารกรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร ประดิษฐานพระพุทธรูปยืนปางห้ามญาติ เป็นพระประธานในพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลก ประดิษฐานพระอัฏฐารส พระพุทธรูปยืนปางห้ามญาติ ความสูง สิบแปด ศอก สร้างในสมัยเดียวกับพระพุทธชินราช วัดสะเกตราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร ภายในพระวิหาร ประดิษฐาน พระพุทธรูปปางห้ามญาติ ศิลปะสุโขทัยตอนต้น หล่อด้วยทองสำริดทั้งองค์ และวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร จังหวัดเชียงใหม่ ประดิษฐานพระอัฏฐารส พระพุทธรูปยืนปางห้ามญาติ เป็นพระพุทธปฏิมาประธานในพระวิหารหลวง
ครั้งหน้ามาติดตามสีรถถูกโฉลกของคนเกิดวันอังคารกันต่อนะคะ กับโสภิรัชญาพามู หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับทั้งความรู้และความมูไปพร้อมๆกันค่ะ แล้วกลับมาพบกับโสภิรัชญาพามูได้ใหม่ทุกวันอังคารหนึ่งทุ่มทาง Facebook และ YouTube Auto Info คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกับคุณ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ